สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้โอ้ยวุ่นวายนะครับ โอเค มา เราวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวตัว Esper กันนะครับผม Esper ตัวเนี้ยนะครับ damage S นะครับ cooldown A บวกนะครับ แล้วก็ ระยะ A นะครับ แต่ ตัว Esper สำหรับผมอะคือมันเน้นระยะแบบสุดๆเลยนะ ทุกคนคือระยะมันไกลแบบไกลมากๆแบบ จะ 60 แล้วอะ55 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ งั้นถ้าน้องมาเนี่ยสายนี้นะครับ ก็ผมว่าส่งเสริมน้องด้วยการแบบ นะฮันถ้าแบบอย่างโหดเลยนะ ก็คือว่า ให้น้องไป Hunter 3และ Blue Eye นะครับผม น้องจะเพิ่มระยะอีก 40% นะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อนะครับ น้องด้วยตัวนี้นะครับผม Dark นะครับ Spirit เพิ่มระยะให้น้องจากแบบ 40 อีก 40% อะเป็น 70% นะครับ แต่ว่าเขาจะคิดฐานอย่างนี้นะครับ ก็คือ สมมติว่าตัวน้องเองอะฐานคือ 20% ถูกปะ มันจะบวก 40 ไปก่อนนะครับ พอบวก 40 เนี่ยสมมตินะครับผมลองตีเล่นๆว่า ตอนเนี้ยน้องบวกไปแล้ว 31 ถูกไหม นะครับ น้องบวกไปแล้ว เนี่ยไอ้ที่บวกอันเนี้ย20 15% เนี่ยใช่ครับ บวกไปแล้วเนี่ยคือ 15% เนาะมันจะได้มาทั้งหมด 31.5 นะครับ 31.5 นะครับ ถ้าบวก อีก25 ป่ะเมื่อกี้กลับไปดู กัน Dark Spirit มันบวกอะไรวะ 40 หรือ 25 นะเมื่อกี้ลืม เอ้ย30ป่ะยี่เหมือนจะ 30 ไกลๆเอา30 นะครับ แต่ว่า damage น้องนะครับเอ้ย cooldown เนี่ยก็ลดลงอีก 15 เนาะแล้วแต่ว่า damage มันจะลดลง 30% นะครับ ก็ต้องแลกเอานะครับ ว่าอยากจะให้ น้องเนี่ยไปสุดทางไหมนะครับผมถ้าสุดทางเนี่ย 30% เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่ะบวกไปอีก 30% สมมติฐานคือเท่านี้นะครับ อันนี้คือเหมือนแบบเราหาง่ายๆคือ Hunter เนาะแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบว่า Blue Eye Hunter เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ นะครับเนี่ยอันนี้คือพื้นฐานน้องเลยนะ ถ้าสมมุติว่าแค่ตั้งตัวเนี่ยน้องระยะไปแล้ว40นะครับ ถือว่า แจ๋วอยู่นะครับ ถือว่าแจ๋วอยู่นะ โอเค เราจะมารีวิวด่านนี้ดีกว่านะครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่า ด่านกว้างๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวน้องคือโคตรจะกว้างนะครับ เอ้ยผมว่าด่านนี้ดีกว่านะครับซากุระนี่ โอเค มาเมื่อกี้เข้าผิดนะครับกำลังจะจบรีวิวแล้วแต่โอ้ย ลืมนะครับ เข้าด่านธรรมดา <laughs> จบไวไปหน่อย โอเค ด่านนี้ก็ได้นะครับ ด่านนี้มันกว้างนะ ไม่เหมือนด่านแบบHunted นะครับ Hunted มันไม่กว้าง Hunted มันแบบนิดเดียวอะนะครับ มา go นะครับ go go กัน ตัวเนี้ยบอกเลยว่าค่าวางแพงมากนะทุกคน 1,800 นะครับ เริ่มต้นที่ 1,800 นะ วางได้แค่ 4 ตัวนะครับ น้องวางได้แค่ 4 ตัวนะ แล้วก็ค่าวาง 1,800 อีกด้วย ก็ทำให้น้องแบบ โอ้โห บึ้มบั้มอ่ะ บอกเลย <laughs> คือไม่ได้โหดบึ้มบั้มนะ แพงแบบบึ้มบั้ม แต่ว่าอย่าน้องเนี่ยข้อดีของน้องจริงๆเนี่ยก็คือว่าตัวน้องตีแอร์นะครับ อันนี้คือข้อดีของน้องหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมมองว่ามันตีแอร์ มันก็จะถือว่าเป็นข้อดีนะครับ โอเค เราจะวางน้องอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราจะดูกันว่ามันจะตีถึงขนาดไหนนะ มา เนี่ย เอาแค่เนี้ยมันก็ตี <laughs> มันก็ตีเนี่ยเท่านี้แล้วอะ มาถึงมันก็ 3-1 แล้วอะทุกคน โอเค skill น้อง skill แรกนะครับ ก็จะเป็น skill พื้นฐานธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็เป็น AOE ธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าน้องจะตีแค่ฮิตเดียวนะครับ ปึ้งแค่เนี้ยนะครับ แล้วก็ cooldown ค่อนข้างแบบ โคตรเยอะนะครับ ไม่ได้แบบทำเยอะเยอะเฉยๆเยอะโคตรๆนะครับ คือแบบมันเยอะจริงๆนะครับคือแค่วางมาน้อง cooldown ไปแล้ว 5.4 วิอะนะ อาจจะต้องใช้ dark จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ dark น้องก็ลดลงไปอีก คือก็ตีเบากว่านี้อีกนะ แต่ว่าระยะคือมันแบบ โคตรจะกว้างไงทุกคน คือถ้าเรามองแค่ระยะ ว่าเราอยากได้ระยะน้องกว้างๆเนี่ยครับ ผมมองว่ามันแบบตอบโจทย์มากเลย เอามาขิงระยะ <laughs> เอามาขิงระยะ ไม่ได้ขิงอะไรเลยขิงระยะอย่างเดียวพอนะครับ ตอนนี้ผมอัพไม่ทันแล้วนะครับ โกมานะครับ เราก็จะอัพ กันให้ตันไปก่อนนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปวนตรงนี้นะครับ วนตรงนี้ มันก็เลยไม่จำเป็นต้องรีบมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบมาก ผมก็เริ่มจะรีบแล้ว <laughs> เพราะน้องตีเบามากนะ ด่านครั้งไอคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือที่อัดไปครั้งที่แล้ว โอ้โห ผมต้องวาง4ตัวแล้วด่านมันแคบมาก แต่ด่านนี้มันกว้างนะครับ ก็ให้อภัยได้นะครับ ด่านนี้มันกว้าง แล้วเงินที่ใช้อัพน้องโคตรแพงผมบอกเลย ครั้งที่แล้วผมแบบตกใจอ่ะ อันนี้ผมเลยแบบต้องอัพตันจริงๆนะครับ ไม่ตันไม่ได้อ่ะ มันโอ้โห มันใช้เงินแรงมากนะครับ ตัวนี้ ใช้เงินสูงมากนะครับ ได้ damage ดันต่ำมาก <laughs> อีก <laughs> คือแบบ ค่าวางตัว 1,800 อ่ะ แต่ถ้าใครชอบ Esper หรือเป็น main เขานะครับ ก็สนับสนุนเขาได้โดยการซื้อตัวเขานะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องซื้อเป็น shiny เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถเทรดได้นะครับผม มาเรามาเริ่มที่ skill แรกกันเลยนะครับ ก็คือ skill นี้เนาะ เป็น AOE นะครับ ตีฮิตเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะอย่างนี้นะ นิ่งๆ เนิบๆ แบบยิงปุ้งปังปุ้งปังไปนะ มา skill 2กันเลยดีกว่านะครับ skill นี้จะค่อนข้างดีขึ้นอีกนะครับ ก็คือ เป็น skill ตัดโล่ได้ดีมากๆนะ ผมว่านะ ในความรู้สึกผมนะ เป็น skill ตัดโล่ได้ดีมากนะครับ เพราะว่าแล้ววงก็ค่อนข้างโอเคนะ เนี่ยวงน้องจะอยู่ที่ราวๆเนี่ยทุกคน ดูดิ วงใหญ่อยู่นะ ทำเล่นนะครับ วงใหญ่มาก วงใหญ่ขนาดที่ว่าตีได้ 4-5 ตัวนะครับ แล้วก็ cooldown ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แค่ 6.3 วิเท่านั้นเองนะครับทุกคน หรือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ยังดีนะ ผมว่า skill นี้ใช้ได้นะครับ เอาไว้ตัดโล่ไว้ตัดอะไรนะครับ มา skill ต่อไปกันเลยเด้อ skill ที่ 3 และ 4 เนี่ย ผมแนะนำว่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ เพราะว่าเป็น skill ที่ทำให้แบบน้องแบบแทบจะไร้ประโยชน์อะทุกคน เพราะว่าดูดิมันตีอะมันตีเป็นแถวตรงอะแล้วมันตรงแบบแท่งเล็กๆอะนะครับ มันอาจจะทำให้การทำ damage ในช่วงเนี้ยของน้องอะชะงักไปเลยนะครับ ถึงจะวางได้ 4 ตัวก็เถอะนะครับ ก็อาจจะกระชะงักไปเลย แต่ว่าข้อดีของน้องจริงๆ ผมว่ามันก็คงจะเป็นระยะนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยระยะ 44 นะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาอีก skill ให้ดูนะ อ่ะ นี่คือ skill ที่เท่าไหร่ละ ที่ 4 ป่ะ เออ ที่4นะครับ 3 กับ 4 เนี่ย ที่ผมบอกให้อัพข้ามไปนะครับ เพราะว่าเนี่ยน้อง 1 คือตีฮิตเดียวนะครับ แต่ว่าข้อดีคือระยะมันกว้างมากๆนะครับ เนี่ย อันนี้คือน่าจะกว้างสุดละมั้ง 54 นะครับ 54 ทุกคน อันนี้คือมีแค่ Hunter 3 นะ 54 เนี่ยวงเท่าเนี้ย คืออยู่ตรงนู้นผมก็ตีได้อะอยู่ตรงนี้ก็ตีได้อะเออ คือมันแบบกว้างมากๆนะ คือแบบโกโจน่าจะ 60 ป่ะ แต่นี่คือ 54 แล้วอะขนาดมีแค่ Hunter 1 เองนะ แล้วถ้ามันมีแบบ Requiem มาด้วย หรือว่า Ultimate 01 อะไรเงี้ย Ultimate เงี้ย เออ ก็อาจจะโหดกว่านี้นะครับ แต่ก็โอเคครับ น้องไม่มีนะ <laughs> โอเค skill ถัดไปนะครับ skill นี้ผมว่าได้อยู่นะครับ ได้เรื่องอยู่ skill เนี้ยแอบเหมือนทรงนะครับ ก็คือตี 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ใช้แบบบื้อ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 อย่างเงี้ย เหมือนตามเสียงมันนะบื้อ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 เนี่ย <laughs> แต่ผมว่ามันจะเท่เท่กว่าทรงหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบมันมีแบบเห็นปะมันเป็นหินเนาะ เป็นหินเป็นอะไรอย่างงี้นะครับ เหมือนเสกหินขึ้นมา เออฮึบดึงหินขึ้นมา ก็ตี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 นะครับ เป็น4ฮิต ผมว่า skill เนี่ยผ่านครับใช้ได้ แต่3กับ4 2กับ3เนี่ยคือเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ นอกจากจะตั้งตรงเนี้ย ตั้งตรงนี้เลยนะ แล้วให้มันตีฟิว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 อย่างเงี้ย เพราะวงมันกว้างจริง แต่พออัพ skill 4แล้วเนี่ยนะครับ วงมันเหลือแค่ 40 นะทุกคน นี่คือจะตันแล้วนะเนี่ย มา skill ถัดไปนะครับ ปึ้งนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 4 ฮิตเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์ของตัวหินมาเพิ่มนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีแบบ เฮ้ย เหมือนไม่ใช่หินเลยนะเมื่อกี้ <laughs> เหมือนเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> อะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่หิน เหมือนจะหินแต่ไม่ใช่หินอะไรสักอย่างนะครับ มันแบบลายตานะ โอ้โห เอฟเฟกต์มันก็เกินไป <laughs> โอเค นี่ก็เป็นตันของน้องแล้วนะครับ จากระยะที่กว้างมากๆนะครับ ก็คือ 55 นะครับ เหลือแค่ 44 นะครับ แต่ cooldown ก็ลงมาถึง 6.3 วินะครับ แล้วก็ ตัวน้องเองเนี่ย damage น้อยมากนะครับ แต่น้องตั้งได้ 4 ตัวนะ ได้ 4 ตัวนะครับ แล้วค่าอัพก็แพงมากๆด้วยนะครับ ใครอยากจะเก็บน้องไว้ใช้งานเนี่ย ก็อาจจะต้องพิจารณาถึงความแบบคุ้มค่านิดนึงนะครับ ว่าตัวน้องดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอย่างน้องไม่มี skill อะไรที่เป็นพิเศษ มากมาย คือไม่มีติด buff ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจว่า มันอาจจะมีดีอะไรที่ผมไม่รู้หรือเปล่า อาจจะมี skill แบบเป็น passive ที่ผมไม่รู้หรือเปล่านะครับ เพราะผมยังไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวดูบอสมันตีก็ได้อ่ะปึ้ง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 ก็ปกติก็ไม่ได้มีอะไรมีแค่ damage ล้วนๆนะครับ แล้วก็วงที่โคตรจะกว้างนะครับ เพราะว่าอ่ะถ้าสมมุตินี่ผมลองอัพตัวให้ดูเลยนะ ตอนที่น้องยังวงกว้างๆเนี่ยน้องจะวงกว้างถึง 54.1 นะครับ 54.1 คือมันกว้างระดับที่แบบอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ผมต้องขึ้นมาเพื่อจะได้เห็นนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะ เนี่ยกว้างระดับเนี้ยนะครับ กว้างระดับเนี้ยระดับเนี้ย คือทั้งแบบ map เนี้ยเกิดจะเป็นของน้องคนเดียวนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่ามันตีได้แค่ตรงเนี้ย ผมว่าอันเนี้ยจะเป็น main ของน้องหรือเปล่านะครับ แต่ว่าการที่น้องตีได้แบบ แค่เนี้ยนะครับ ตีแบบแท่งตรงๆแค่เนี้ยมันทำให้เป็นอุปสรรคในการตีหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมมองแบบนั้นนะครับ แล้วก็เป็นฮิตเดียวด้วยนะครับ อาจจะทำให้แบบว่า <laughs> damage มันก็จึ๊กนึงอย่างเงี้ยแบบตึ๊กเนี่ยเห็นปะมันฮิตเดียวนะครับ ผมมองว่ามันสำหรับผมผมมองไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าใคร main น้องอยู่หรือว่าคิดรู้สึกว่าน้องเก่งนะครับ ก็ เก่งก็ได้ครับ <laughs> เก่งก็ได้ แต่สำหรับผมอะผมมองว่ามันไม่ค่อยดีความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมมองว่ามันแบบไม่เก่งนะครับ ไม่เก่งนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่นะครับ ถึงdamage จะเป็น S เนี่ย แต่ว่า damage ยังแค่ 15520 นะครับ แล้วก็ ระยะ 6ไม่ใช่ cooldown นะครับ 6.3 นะครับ แล้วก็ ระยะอยู่แค่ 44 นะครับ ถ้าเราลองมองเรื่องระยะไปนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่า น้องเนี่ยได้เพิ่มระยะไปอีก30% นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะก็ตรงนั้นนะครับ เพิ่มอีก 30% เนี่ย ก็อ่ะบวก ไม่ใช่สิ 44 นะครับ 44 นะครับ บวก 30% นะครับ ก็ระยะน้องจะอยู่ที่ 57 นะครับ แต่ถ้าน้องได้บูอายอีกนะครับ แบบโอ้โห อภิม <laughs> หึมามหาบูอายนะครับ ก็คือจากตอนเนี้ยน้องdamage cooldown ไม่ใช่ ระยะ 44 ใช่ไหม ก็ถ้าสมมุติบวกแบบคร่าวๆเลยแบบอิงเอาอันเนี้ยมาบวกเลยนะครับ ผมตีให้ลดให้หน่อยละกันนะครับ เป็น 40 ละกันนะครับ 40 บวกบูอาย 25% นะครับ ได้เป็น 50 เนาะอันนี้ผมบวกแบบลดให้แล้วนะลดให้แล้วนะครับมันอาจจะอยู่ราวๆนี้แหละนะครับแล้ว มันจะใช้ฐานทั้งหมดนะครับในการบวกก็คือ50เนาะ50บวกอีก 30% นะครับ เนี่ยระยะน้องจะเท่ากับ65นะครับทุกคนก็คืออันเนี้ย40ก็ว่ากว้างแล้วใช่ไหม65อยู่แต่อยู่ตรงนู้นนะมั้งดูทรง นะ <laughs> ครับคือไกลมากนะครับไกลมากไกลมากแต่ถามว่า damage น้องก็จะแบบมันก็เบาโคตรๆนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับไม่ได้ชี้นำแต่ประการใดนะครับแต่สำหรับในส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองมันไม่ดีนะครับก็ใครอยาก จะเล่นน้องก็ศึกษาน้องนะครับว่าน้องประมาณไหนนะครับแต่นี่ก็ให้ดูเป็น guideline นะครับว่า skill เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะครับผมถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ ใครมีข้อแนะนำติชมอะไรนะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับรีวิวตัวอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ